สวัสดีครับพบกับ เอ็น ทู นะฮะก็ สวัสดีครับผมนัทนะฮะก็ คลิปนี้นะครับผมจะมาเป็น life coach นะฮะ ซึ่งวันนี้ผมก็มีความคิดดีๆนะฮะที่จะมาทำ life coach นะฮะให้ทุกคนได้ฟังกันนะฮะ ก็ผมมีความคิดหนึ่งที่อยากจะทำขึ้นมานะฮะก็คือเป็นแนวทางการคิดในในยุคนี้นะครับที่เราจะซื้ออะไรต่างๆนะฮะในราคาที่มันสูงขึ้นไปอีกนะฮะ ก็คือแนวทางการคิดนี้มันจะเป็นการที่เราจะคิดยังไงที่จะซื้อของชิ้นนั้นให้ถูกที่สุดนะฮะและก็ คุ้มที่สุดสำหรับเรานะฮะก็คือการคิดของผมนะครับข้อที่หนึ่งนะครับก็คือความคุ้มค่านะฮะว่ามันคุ้มค่าแค่ไหนที่เราจะซื้อสินค้าตัวนั้นมาใช้นะฮะอย่างที่สองนะฮะก็จะเป็นการใช้งานนะฮะการใช้งานว่าเราจะเอามาทำงานในด้านไหนนะฮะในการทำงานของตัวนั้นนะและก็ส่วนที่สามนะครับก็จะเป็นระยะเวลาอายุการใช้งานนะครับของสินค้าตัวนั้นว่ามันสามารถอยู่กับเราได้นานแค่ไหนหรือว่าการใช้งานของมัน อยู่ได้ยาวนานกี่ปีกี่เดือนนะฮะและส่วนที่สี่นะครับที่สำคัญที่สุดก็คือจะเป็นราคานะฮะว่าราคาตัวนี้ราคาที่เราจะซื้อนะฮะมันราคาเท่าไหร่นะฮะใน mindset ของผมนะครับในความคิดของผมก็คือผมตั้งไว้ว่า ผมอยากได้ iPhone สักเครื่องหนึ่งนะฮะในการใช้งานก็เราก็ต้องมองก่อนว่าใน iPhone เครื่องนั้นมันจำเป็นต่อเรามากแค่ไหนนะฮะก็คือผมมองว่ามันก็จำเป็นนะฮะในการที่เราจะเปลี่ยนรุ่นนะฮะลองมาคิดกันเล่นนะฮะทุกคนก็คือถ้าเราในคิดสี่ สี่ตัวสี่ตัวที่เราพูดถึงนะฮะก็จะมีก็สี่ตัวที่เราที่เราพูดตั้งแต่แรกนะครับก็จะมีความคุ้มค่านะฮะความคุ้มค่าการใช้งานแล้วก็อายุหรือว่าเวลาใช้งานนะฮะระยะเวลาในการใช้งานนะฮะทุกคน และก็อันที่สี่ราคานะฮะความคุ้มค่านี้ iPhone คือได้อยู่แล้วครับถ้าเป็น Apple นะฮะความคุ้มค่าเราก็ดูกันอยู่ว่ามันคุ้มค่าคุ้มค่าสำหรับคนที่ต้องการมันจริงๆนะฮะแล้วก็การใช้งานก็คือใช้ดีเลยแหละครับระยะเวลานะครับตัวนี้สำคัญมากๆเลยนะครับที่ทำไมถึงผมต้องเลือกเป็น iPhone นะฮะก็คือระยะเวลามันจะสามารถยืดอายุเวลาได้เยอะกว่าสมาร์ทโฟนทุกแบรนด์นะฮะถ้ามองแบบมองเอ่อมองดู ในในในหลายๆด้านนะฮะก็คือส่วนมาก iPhone มันจะอยู่ได้ถึงอายุสามปีนะฮะสามปี อย่างต่ำก็สามปีนั่นแหละสามปีเนาะ ถ้าใครไม่เปลี่ยนบ่อยถ้าใครไม่เปลี่ยนบ่อยนะฮะส่วนที่สี่ก็จะเป็นราคานะครับก็เป็นราคาที่ ช่วงนี้ iPhone มันก็ มีหลายราคานะครับเพราะว่ารุ่นใหม่ก็เปิดตัวมา iPhone 12 เนาะมันก็เปิดตัวมาแล้ว iPhone สิบเอ็ด มันก็ลดราคาแล้วก็เครื่องที่ผมจะซื้อนะครับมันจะเป็น iPhone สิบเอ็ด นะฮะเป็น iPhone สิบเอ็ด ที่เป็นราคาเดิมนะฮะเราเป็นราคาเริ่มต้นตั้งแต่แรกที่เปิดตัวหรือเปล่านะน่าจะเปิดตัวแล้วเนาะ ก็เป็นราคาแรกที่เปิดตัวนะครับ ส หมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ ก็ในการคิดนี้นะครับ มันก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับ มันก็มีอ่ามันก็มีหลายๆ คนที่คิดเป็นหรือว่าหลายๆ คนที่ไม่ได้คิดถึงจุดนี้นะฮะ ส่วนมากมันอยู่ในการตลาดหรือว่าเซลล์ขายรถหรือว่าการที่การที่เป็นเซลล์ขายอะไรต่างๆ หรือว่าการทำตลาดของแต่ละคนนะฮะ ก็เราลองมาดูกันนะฮะ คือ iPhone นะฮะทุกเครื่องมันก็เฉลี่ยประมาณ สาม ปีนะฮะในการใช้งานหรือว่าต่ำกว่านั้นแล้วแต่คนใช้นะฮะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะใช้ได้นานถ้าไม่เปลี่ยนรุ่นบ่อยนะฮะ แต่ถ้าผู้ชายก็จะ สูงสุด สาม ปีแล้วกัน เพราะว่าผู้ชายต้องเล่นเกมหรือว่าทำอะไรเยอะกว่าผู้หญิงเนาะ ก็จะ ไม่ค่อยระวัง หลักการคิดนะครับ เราคิดง่ายๆเลยครับ บวกลบคูณหารเลยครับ ก็เราเอา เราเอา สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย นะฮะมาตั้ง มาตั้งก่อนนะฮะ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย แล้วก็มาตั้งในระยะเวลาที่เรากำหนดก็คือ สาม ปีนะครับ ที่เราจะใช้งานนะฮะสามปี เราลองเอา สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย นะฮะ มาหารสี่นะฮะ เอ้ยมาหารมาหารสามนะฮะ มันก็จะได้ประมาณ แปดพันสามร้อย บาทนะฮะต่อปีนะครับที่เราต้องจ่าย ที่เราต้องจ่ายอันนี้คือรายปีนะฮะ และก็ถ้ามันถ้าเราคิดว่ามันยังเยอะอยู่นะครับ ในความคิดเราบอกว่าเอ้ยมันยังแพงมันยังเยอะอยู่ เราลองคิดเราลองคิดลงมาอีกครับ เป็นเดือนนะฮะลองคิดว่า เราจ่ายรายเดือนโทรศัพท์มือถือหรือว่าสินค้าที่เราต้องการสักชิ้นหนึ่งนะฮะเป็นรายเดือนนะฮะสองหมื่น สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะฮะ เราก็หารไป สามสิบหก เดือนนะฮะถ้า สาม ปีเราหารไป สามสิบหก เดือน ถ้าเป็นรายเดือนก็จะตกเดือนละ หกร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทนะฮะหกร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท ก็ตีประมาณ เจ็ดร้อย นะฮะทุกคน แล้วถ้าถ้ามันยังแพงอีกนะฮะถ้ามันยังแพงอีก เราลองมาคิดเป็นรายวันครับทีนี้ถ้ามันยังแพงอีกเราลองมาคิดเป็นรายวันนะทุกคน ก็รายวันมันก็จะถูกลงนะครับ ถ้า สาม ปีนะครับ ผมไปคิดมา สาม ปีนะฮะ ถ้าเป็น สาม ปีถ้าเป็นรายวันนะครับ ก็จะเป็นก็จะเป็น หนึ่งพันเก้าสิบห้า วันนะฮะสามปี ก็จะตกเฉลี่ยประมาณ ยี่สิบสอง บาทนะครับทุกคนก็จะตกประมาณ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม บาทนะฮะก็ลองคิดแบบนี้ดูครับเผื่อใครที่แบบจะออมเงินนะครับ การออมเงินก็ใช้ได้นะครับใน ลักษณะการคิดแบบนี้นะครับ การออมเงินหรือว่า เวลาเราจะเก็บเงินซื้ออะไรสักอย่าง หรือว่าเราต้องการอะไรสักอย่างนะครับ เราสามารถใช้วิธีนี้ในการคำนวณหรือว่า หรือว่าสิ่งของที่เราต้องการแหละเราก็ลองเก็บดูนะครับว่าถ้าเราซื้อถ้าเราซื้อแบบนี้แล้วอายุใช้งานมันกี่ปีกี่เดือนนะครับก็ลองคิดดูนะครับ โอเคฮะก็คลิปนี้ก็มาเป็น life coach นะฮะก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์รัวๆฮะ ก็บ๊ายบายครับผม